เวลาที่เราพูดถึงประวัติศาสตร์ของจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะนึกถึงแค่เส้นแบ่งบนแผนที่ แต่จริงๆ แล้วเรื่องราวมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือเรื่องของการเดินทางที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิต ที่เต็มไปด้วยทั้งความขัดแย้งและความหวัง เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้ด้วยกัน เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็น ห้า ช่วงหลักๆ ด้วยกันครับ คือตั้งแต่การอพยพจากเวียงจันทน์ การมาตั้งบ้านเมืองใหม่ แล้วก็การสวามิภักดิ์ต่อสยาม ไปจนถึงเรื่องราวของเจ้าเมืองแต่ละยุค และท้ายที่สุดคือการกลายมาเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์แบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียดนะครับ ลองมาเริ่มจากคำถามที่น่าสนใจคำถามนี้กันก่อน คือเคยสงสัยกันไหมคะว่า อะไรกันแน่ที่มันมีพลังมากพอที่จะผลักดันให้คนกลุ่มใหญ่ ๆ เนี่ยต้องยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองเคยมี ทิ้งบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ทั้งหมด สำหรับเรื่องราวของกาฬสินธุ์คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกเลย การอพยพจากเวียงจันทน์จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ครับ ตัวละครเอกของเราในตอนนั้นก็คือชายที่ชื่อว่าท้าวโสมพมิตร แล้วก็มีความขัดแย้งครั้งสำคัญเกิดขึ้น ที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย คือต้องเล่าอย่างนี้ครับว่า แต่เดิมเนี่ยกลุ่มของท้าวโสมพมิตรอาศัยอยู่ที่นครเวียงจันทน์มาก่อน แต่แล้วก็ดันมีเรื่องครับ เกิดความขัดแย้ง หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือผิดใจกันกับเจ้าผู้ครองนครเวียงจันทน์ในตอนนั้น สถานการณ์มันก็เลยบีบคั้นจนทำให้ท้าวโสมพมิตรไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากจะต้องตัดสินใจพาผู้คนของท่าน อพยพออกจากบ้านเกิดเพื่อไปหาชีวิตใหม่ข้างหน้า แล้วการเดินทางครั้งนี้มันไม่ได้จบง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าออกมาแล้วก็เจอที่ใหม่เลย คือตอนแรกเนี่ยพวกเขาไปตั้งรกรากกันที่เมืองพันนานิคมก่อน อยู่ที่นั่นได้ประมาณ สิบ ปีเห็นจะได้ แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกอีกครั้งครับ เจอกับบททดสอบครั้งใหญ่ ทั้งภัยแล้งที่แบบว่ารุนแรงมาก แถมยังโดนคุกคามจากทางเวียงจันทน์อีก สุดท้ายก็เลยอยู่ไม่ได้ครับ ไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ นอกจากจะต้องอพยพกันอีกเป็นครั้งที่สอง คราวนี้ต้องข้ามเทือกเขาภูพานที่ว่ากันว่าโหดมากๆเลย แล้วหลังจากที่ข้ามเทือกเขาภูพานมาได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบทพิสูจน์ที่หนักหนาสาหัสมากๆ พอมาถึงอีกฝั่งหนึ่งได้เนี่ย แม้ว่าจะเหนื่อยล้ากันแค่ไหน แต่ทุกคนก็พร้อมแล้วครับ ที่จะเริ่มต้นสร้างบ้านเมืองใหม่ เปลี่ยนที่ดินที่ไม่มีอะไรเลย ให้กลายเป็นบ้านของพวกเขา รู้ไหมครับว่าสิ่งแรกที่พวกเขาทำพอมาถึงที่หมายแล้วคืออะไร ไม่ใช่การสร้างบ้านนะครับ แต่คือการสำรวจ นับจำนวนผู้คนทั้งหมดที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ซึ่งนับได้ถึง ห้าพัน คน ตัวเลข ห้าพัน คนนี้มันไม่ได้เป็นแค่สถิตินะครับ แต่มันคือเครื่องยืนยันเลยว่าชุมชนของพวกเขายิ่งใหญ่แค่ไหน และที่สำคัญกว่านั้นคือมันแสดงถึงความสามัคคีที่เหนียวแน่น ที่พาพวกเขาทุกคนรอดชีวิตมาได้จนถึงวันนี้ จะเห็นได้เลยว่าการตั้งถิ่นฐานใหม่ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยหรือความบังเอิญเลยนะครับ พวกเขามีการวางแผนที่เป็นระบบมากๆครับ เริ่มจาก step แรกเลย คือเช็คกำลังคนก่อนว่ามีเท่าไหร่ จากนั้นก็ไปสำรวจพื้นที่ หาทำเลที่เหมาะกับการทำมาหากินที่สุด และสุดท้ายก็มาลงตัวที่บริเวณริมแม่น้ำปาวครับ เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ เหมาะที่จะเป็นที่ตั้งรกราก เป็นจุดเริ่มต้นของชุมชนแห่งใหม่จริง ๆ พอตั้งบ้านเมืองได้แล้ว พวกเขาก็ปกครองดูแลกันเองอยู่อย่างอิสระมาได้ประมาณ สิบ ปีครับ แต่แล้วสถานการณ์ในภูมิภาคก็เริ่มเปลี่ยนไป มีอำนาจใหม่ที่กำลังเติบโตขึ้นมา นั่นก็คือสยาม จุดนี้เองครับที่ทำให้ผู้นำต้องมาตัดสินใจครั้งสำคัญอีกครั้ง ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้จะส่งผลต่ออนาคตของพวกเขาไปตลอดเลย และแล้วในปีพศ สองพันสามร้อยสามสิบหก ท้าวโสมพมิตรก็ได้ตัดสินใจครับนำผู้คนทั้งหมดเข้าสวามิภักดิ์ต่อสยาม ซึ่งตอนนั้นตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่หนึ่ง และพระองค์ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาเมืองแห่งนี้ขึ้นอย่างเป็นทางการ พร้อมกับพระราชทานชื่อว่า เมืองกาฬสินธุ์ที่แปลว่าเมืองน้ำดำนั่นเองครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังทรงแต่งตั้งให้ท้าวโสมพมิตรเป็นเจ้าเมืองคนแรก โดยได้รับบรรดาศักดิ์ว่าพระยาชัยสุนทรด้วย เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับ การสวามิภักดิ์ต่อสยามเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะหลังจากนี้ผู้นำรุ่นต่อๆมาของกาฬสินธุ์ต้องเจอกับบทพิสูจน์ที่หนักหน่วงยิ่งกว่า เป็นบททดสอบเรื่องความจงรักภักดี ที่บอกได้เลยว่าถ้าพลาดอาจจะหมายถึงการล่มสลายของเมืองได้เลยทีเดียว แล้วบทพิสูจน์ที่ว่าเนี่ยมันก็มาถึงจริง ๆ ครับ ในยุคของเจ้าเมืองคนที่สองคือพระยาชัยสุนทรแพง เรื่องมันมีอยู่ว่าท่านถูกกองทัพของเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์จับตัวไปครับ แล้วก็ถูกทรมานอย่างหนักเลยนะ ถูกเฆี่ยนตีสารพัดเพื่อจะบีบบังคับให้ท่านทรยศต่อสยาม แต่ผลเป็นยังไงรู้ไหมครับ ท่านไม่ยอมครับ ยืนหยัดในความภักดีของตัวเองจนถึงที่สุด นี่คือตำนานที่เล่าขานกันมาเลย และจิตวิญญาณแห่งความภักดีนี่แหละครับ ที่กลายเป็นเหมือนมรดกตกทอดให้กับเจ้าเมืองกาฬสินธุ์ในรุ่นต่อๆมา ซึ่งแต่ละท่านก็จะเจอกับความท้าทายที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่น พระยาชัยสุนทรวรบุตรที่ต้องนำทัพออกรบ หรือพระยาชัยสุนทรทอง ที่ต้องเน้นเรื่องการบริหาร รักษาความสงบสุขภายในเมือง คือแต่ละยุคก็จะมีบททดสอบของตัวเอง เวลาผ่านไปจนเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ ดูเหมือนว่าการต่อสู้กับศึกภายนอกจะจบลง แต่กาฬสินธุ์กลับต้องมาเจอกับความท้าทายรูปแบบใหม่ครับ คราวนี้ไม่ใช่เรื่องสงคราม แต่เป็นเรื่องสถานะของเมืองกาฬสินธุ์เอง ที่อยู่ๆก็เกิดความไม่แน่นอนขึ้นมา เรียกว่าเป็นยุคแห่งความผันผวนเลยก็ว่าได้ครับ คือมันเป็นอย่างนี้ครับ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เนี่ย กาฬสินธุ์ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดอย่างเต็มตัว ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องมันไม่จบแค่นั้น เพราะพอมาถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ย ประเทศเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ กาฬสินธุ์เลยถูกยุบครับ ลดสถานะลงไปเป็นแค่อำเภอที่ขึ้นอยู่กับจังหวัดมหาสารคาม แต่สุดท้ายครับ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็ได้รับการจัดตั้งให้กลับมาเป็นจังหวัดอีกครั้งหนึ่ง และก็เป็นจังหวัดกาฬสินธุ์มาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของกาฬสินธุ์ครับ จากกลุ่มผู้ลี้ภัยกลุ่มเล็กๆ กลายมาเป็นผู้สร้างเมืองจนเป็นจังหวัดในปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยมันคือบทพิสูจน์ของความทรหดอดทน แล้วก็ความจงรักภักดีอย่างแท้จริง แต่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามก็คือ ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จิตวิญญาณของนักสู้ และความภักดีที่หยั่งรากลึกมาจากอดีต จะยังคงเป็นพลังขับเคลื่อน เป็นเข็มทิศนำทางให้กับอนาคตของกาฬสินธุ์ได้อยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจและต้องติดตามกันต่อไปครับ